หกหนึ่งศูนย์ครับ โอ้ ท่านปรมาจารย์เสานะ สายดันครับ ได้เตรมาใหม่นะบีบ บีบอย่างเดียว ทีมงานเสม็ดดัมซิ่งครับ นี่คุณปู่สับเข้าหน้างานมาแบบกระจุยกระจายนะ สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะ อยู่กับผมอ๊อดดั้มซิ่งครับ มาอัปเดตหน้างานเทดินครับงานแปลงนะ เกือบเต็มแล้วนะครับ นี่เสียหยวนย้ายมาร์คทรีมานะ เสริมทัพครับ ไมโครสองคันนะนู่นนะ นี่อันนี้รถไถก็สองคันครับ นิวฮอลแลนด์กับฟอร์ดนะหกหกหนึ่งศูนย์ครับ โอ้ ท่านปรมาจารย์เสานะ สายดันครับสายดัน งานใหญ่ใจต้องนิ่งครับ รอเลยนะทรงฟอร์ดนี่ ในตำนานครับ อ้าวท่านอาจารย์เสือนะ พวกพี่ร็อกครับ นี่ <laughs> ได้เตรมาใหม่นะบีบ บีบอย่างเดียว นี่ถอยได้ถึงไหนเอาถึงนั่นครับ ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลย ดูเฟืองจานเสือหน่อยนี่ นี่ ทรงดีครับ นี่ มับ นี่เบาๆครับ น้องฟอร์ดกับอาจารย์เสาก็ดันสนั่นเลยนะ เก็บงานสวยนะน้องฟอร์ดนะ อยู่กับทีมงานป๋าเด่นเราครับ ในโซนอำเภอเมืองนะจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ตำบลเสม็ดครับ ทีมงานเสม็ดดั้มซิ่งครับ นี่คุณปู่สับเข้าหน้างานมาแบบกระจุยกระจายนะ นี่ ม้วนได้ไหม อ๋ออ้อมไปด้านหลังนะ โอ้ยฝุ่นฝุ่น ไอ้ โอ้ยน่วม ตายน่วม วาบเรียบร้อยครับ ดอกยางอะไรบ้างนะ ไม่มีอยู่ครับ เสียชานะ อ๋อมาแล้วน้องฟอร์ดมาอีกแล้ว นี่ โอ้สายโหดสายดัน ป๋าครับ เอฟ เอ็ม ปีกนกนะ ซุปเปอร์พาวเวอร์ครับ รุ่นตรากลม รุ่นแรกแรกรุ่นแรกแห้งมัน ดูลีลาของป๋านี่ สับแล้วครับ เออป๋าทิ้งสับระเบิดนะ เออ เออสุดซอยครับ โอ้โห ดันสุดกำลังเลยนะ หล่อจัดครับท่านี้นะ นี่ที่มาของคำว่าป๋าทิ้งสับระเบิดนะ ไม่ <laughs> ป๋าทิ้งสับระเบิด เออ เอา ไป อย่างก้าวนะ อย่างก้าวไม่มีวันตายครับ โอ้
ไว้ก่อนนะ
อ่า ถ้างั้นไม่มีเวลา นี่ โอ้ ตุดระเบิดหน่อยเปิ้ลหน่อย ปากนกแก้วไม่งับหรอกข้างนี้ งับข้างเดียว
ขับรถเยอะ
อืม
ผมไม่อยากลงมาดูแรง
เออ เออดัน นุ่มเหมือนที่นอนเลยนะ <laughs> เหมือนขับรถบนที่นอนเลยอ่ะ โอ้ เอาเอาสับยกสูงๆให้ดูหน่อยเหมือนสิบล้อน่ะ เพื่อนยกสูง
ต้องได้ดินก้อน ใหญ่ๆดินขนาด
<laughs> เออ
ลอยเลยแหละรถน่ะ
เออสับลอยได้มันสิบล้อมันเลยเนาะ
นั่นแหละ
<laughs> นี่ ยิก เอ๊ถอนโตนี่ หลอดจัด พอแล้วทรงได้แล้วหน้าขนาดนี้ฟอร์ด อ่ะโอเคครับ ไปแล้วน้องฟอร์ดขึ้น อ่าโอเคครับอ่าสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปส่งพี่จ่ากันนะ ส่งพี่จ่าครับ เราจะไปงานขาวดำกันนะ อ่าโอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้อ๊อดดั้มซิ่งด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะเพื่อรอชมคลิปต่อไปด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ bye bye ครับ สวัสดีครับ